กันต่อครับพี่ชายครับ วันนี้มีมาแบ่งปันนะครับ ตอนสุดท้ายครับมีมาแบ่งปันพี่ๆสิบสาม รายการครับ เดี๋ยวมาลองเลือกชมดูนะพี่นะ หากชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับนี้ครับนะพี่ชายนะครับมาลุยรายการแรกกันเลยในการนะครับ หากชอบนะครับนะพี่ชายสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมที่ ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวเรามารับชมรายการที่หนึ่งไปพร้อมๆกันพี่ชายนะครับ ตอนนี้เป็นตอนสุดท้ายนะครับของรุ่นนะฮะรวยล้านล้านนะครับพระสมเด็จพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ครับ รายการนี้เป็นลังนำฤกษ์นะครับ รายการแรกเปิดออกมาครับ รายการนี้เป็นเนื้อขาวสมเด็จนะฮะสะดือก้นหอยนะฮะฟ้าขาวเขียวเหลืองตะกรุดทองสามดอกฝัง โคตนะครับนี่ นะครับ รายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลขสิบสองครับ รายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลขสิบสองครับ รายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่ๆนะครับที่สี่ร้อยบาทนะครับ แบ่งปันให้พี่ที่สี่ร้อยบาทนะครับ รายการที่หนึ่งฮะ ต่อมาครับรายการที่สองครับ รายการที่สองเปิดออกมาครับพี่ชายนะครับ รายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีคุกว่านโรยเพชรหน้าทั่งครับ นี่ฮะรายการนี้เลขคุณเบอร์หมายเลขห้าสิบสามครับ รายการนี้ขอแบ่งปันที่สามร้อยบาท รายการนี้น้องขอแบ่งปันที่สามร้อยบาทครับพี่ชาย รายการที่สองนะครับ ต่อมารายการที่สามนะครับ รายการที่สามเปิดขึ้นมาฮะ รายการที่สามครับ เปิดออกมาครับ โอ้โห รายการนี้เนื้อดินเผาอุดมวลสารเนี่ยฮะ เนื้อดินเผาอุดมวลสารเรืองแสงครับ นี่ฮะ เลขคุณเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบหกครับ รายการนี้เนื้อดินเผาทัศแบงนะครับ ขอแบ่งปันที่สามร้อยบาท ขอแบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับใช่นะฮะ รายการเนื้อดินเผานะครับ ต่อมารายการที่สี่ครับ รายการที่สี่เปิดขึ้นมาครับ โอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อสายรุ้งองค์ว่านดอกทองยันแดงครับ นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่สิบสี่ครับ รายการที่สี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่สิบสี่ครับ นี่ฮะ สวยๆเลยครับนะ รายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับ รายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับพี่ชายนะฮะ ต่อมารายการที่ห้าครับ รายการที่ห้าเปิดขึ้นมาพี่ชาย รายการนี้เป็นเนื้อผงธูปคุกว่านตะกรุดเงินหนึ่งดอกครับ เนื้อผงธูปคุกว่านตะกรุดเงินหนึ่งดอกโรยพลอยด้านหลังครับ เลขค้นเบอร์หมายเลขรองแม่ทัพครับ หมายเลขสอง รายการนี้ขอแบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทครับ รายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อมารายการที่หกครับพี่ชาย รายการที่หกเปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นเนื้อสายรุ้งองค์แดงปั่นนาคโรยเพชรหน้าทางตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกครับเลข code number หมายเลขสามสิบสี่ครับเลข code number หมายเลขสามสิบสี่ครับรายการที่หกองค์นี้สามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่หกนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดออกมาเลยฮะโอ้โหรายการนี้เนื้อมหาคุกว่านแดงเหลืองแสงหลังโรยพลอยหน้ากากทองคำแท้ครับมาเลยฮะ รายการนี้หน้ากากทองคำแท้ครับ แค่หน้ากากองค์เดียวครับนะผมเชื่อได้เลยว่าณเวลานี้ณตอนนี้นี่ครับพันอัพแน่นอนนะฮะมีพันบวกแน่นอนครับนี่ฮะรายการนี้นะครับหน้ากากทองคำพี่ชายมาแล้วจ้านะครับหน้ากากทองคำมาแล้วจ้านะครับโอ้โหนะพูดไม่ทันขาดคำเลยผมอุ้ยเมื่อไหร่จะมานะพอรุ่นนี้นะครับดูพี่ชายนี่ เขารู้เลยพี่ด้านทองรังแพงนะครับ จบไปห้าพันนะฮะจบไปห้าพันพี่ชายนี่ฮะเมื่อวาน นี่ฮะจบไปห้าพันนะครับรายการนี้นะครับน้องขอที่สองพัน เจ็ดร้อยครับขอ สองพันเจ็ดร้อย พอพี่ชายนะครับรายการนี้ขอ สองพันเจ็ดร้อย พอพี่หน้ากากทองคำนะพี่นะไม่ใช่หุ้มทองคำนะครับหน้ากากทองคำนะพี่ชายโอ้โหนะฮะเดือดกันเลยพี่ชายนะครับ มาลุ้นกันต่อนะฮะกับรายการที่แปดนะฮะโอ้โห หน้ากากทองคำนะครับ เดือดเลยครับองค์เดียวเนี่ย หน้ากากที่แปดครับเปิดออกมาครับพี่ชายรายการนี้นะฮะเป็นเนื้อเขียวโภคทรัพย์คุกว่านเหลืองแสงโรยพลอยเม็ดใหญ่ฮะ โอ้โห เลข code number หมายเลขหกสิบเก้าครับรายการที่แปดนะฮะ รายการนี้ขอสองร้อยแปดสิบบาทพอครับพี่ชายขอสองร้อยแปดสิบบาทพอครับนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่เก้า รายการที่เก้าเปิดขึ้นมาครับโอ้โหรายการนี้อะไรพี่ รายการนี้เปิดออกมาอีกหนึ่งองค์พี่เนื้อว่านนะฮะพลอยดำฮะฮุกว่านแดงโรยพลอยเสกตะกรุดทองคำแท้หนึ่งดอกฮะโอ้โหนะฮะขอเปิดแบ่งปันราคาเดิมพี่ชายเลขคุณเบอร์หมายเลขสามสิบเก้าครับเจ็ดร้อยบาทครับเจ็ดร้อยบาทพี่รายการนี้ครับตะกรุดทองคำนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายลุยกันต่อครับนะสำหรับรายการที่สิบฮะ วันนี้เปิดสิบสามองค์สุดท้ายนะพี่นะมีพี่ๆนะครับขอลุ้นมาปิ้นมานิดนึงปิ้นมาเจ็ดองค์นะครับโอ้โหนะฮะทองคำเกือบไปแล้วนะครับนะ ต่อมารายการที่สิบเปิดขึ้นมาครับ รายการนี้นะครับเป็นหน้ากากทองทิพย์โอ้โหตกใจฮะ หน้ากากทองทิพย์หลังปิดทองฮะเลข code number หมายเลขยี่สิบห้าเลข code number ยี่สิบห้าครับรายการที่สิบครับ มาฮะต่อมารายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดเปิดขึ้นมาพี่ชาย รายการนี้เป็นเนื้อว่านไพดำฮะ ยันเขียวโรยเพชรหน้าทั่งเรืองแสงตะกรุดสามกษัตริย์ เลขค้นเบอร์หมายเลขหกสิบเจ็ดครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆนะครับที่สามร้อยห้าสิบบาทนะองค์นี้สามร้อยห้าสิบบาทพอพี่ชายนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปพี่รายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองเปิดออกมาพี่รายการนี้นะครับเป็น เนื้อดำใบลานลงรักสนิมทองแล้วหน้าหลังฮะฝังพลอยฝังเพชรฮะ เลขค้นเบอร์นะครับหมายเลขสิบสามครับเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบสามครับรายการนี้เอาไปสามร้อยบาทนะฮะเอาไปสามร้อยบาทพอพี่รายการที่สิบสองนะครับ ต่อมารายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามเปิดออกมาครับพี่รายการนี้เป็นเนื้อว่านจินดามณีโรยพลอยนะฮะตะกรุดสามดอกปัดลายเรืองแสงครับโอ้โห รายการนี้ครับนะขอแบ่งปันพี่ๆนะครับที่สี่ร้อยห้าสิบนะครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบเอ็ดนะขอสี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายนี่ครับนะฮะสำหรับวันนี้ก็มีแบ่งปันพี่ๆนะเบาๆนะสิบสามรายการนะฮะลองเลือกชมดูพี่ชายนะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรได้เลยนะครับนะสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านที่ติดตามด้วยนะครับนะขอบพระคุณมากๆครับ